السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. اللهم إنا ولا تعن علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا ربي يسر ولا تعسر. ขอความรักความปรารถนาดีความเมตตาเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนั่นเป็นนิมัตและโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้มารวมตัวกันตรงนี้ในการละหมาดฟารดูมักริบฟารดูซุบฮีร่วมกันนะครับตอนนี้ผม กำลังง่วนอยู่เรื่องเดียวก็คือต้องการจะให้หนังสือเล่มที่กำลังเขียนอยู่เสร็จ นะครับเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกันกับ 99 พระนาม แล้วก็ เรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องถึงพระนามของอัลลอฮ์ทั้ง 99 พระนามอันไพจิตร วันนี้เอามาแง้มให้นิดหนึ่งตอนนี้เขียนไปได้ 30 พระนาม เขียนแล้วมีความรู้สึกว่าอิบาดัตอื่นไม่ต้องทำแล้วท่อง 99 พระนามให้ได้พอเลย เขียนแล้วมีความรู้สึกอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรามีเรื่องมีปัญหาใดๆก็ตามไม่ต้องขอดุอาใดๆเพียงแค่เลือกพระนามที่ถูกต้องเหมาะสม นำมาเป็น เชื้อเพลิงนะครับเติมความต้องการของเราและเดี๋ยวสิ่งที่เราต้องการอัลลอฮ์จะทรงตอบรับให้ เราขอริสกีกัน แง้มนิดหนึ่งว่ามันอร่อยขนาดไหน เราขอริสกีกันเราขอนั่นขอนี่กันมากมาย ใน1ใน 99 พระนามมีอัลรอซัก แปลว่าผู้ทรงประทานริสกี เวลาขอแล้วมันไม่ได้ บางทีบางอย่างที่เราขอเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้ ไม่รู้แหละจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม แต่เพราะ นี่ฟังนิดเดียว เมื่อวานนี้เป็นวันที่ฉันมีความรู้สึกว่า บอกกับพี่สาว บอกเฮ้ย อยู่มา41ปี เรียนศาสนามา20กว่าปีเนี่ย เมื่อวานเป็นวันที่เมื่อเอาความรู้เมื่อวานนี่ฟังให้ดีนะบางฟังนี่นะนิดเดียววันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ากุโบร์ เมื่อวานเป็นวันที่มีความรู้สึกว่าถ้าเอาความรู้ที่มีทั้งหมดที่ร่ำเรียนมา กับความรู้ที่ได้เมื่อวานนี้ เอามาชั่งน้ำหนักวัดกัน พบว่าที่เรียนมาทั้งหมดนั้น มีน้ำหนักเบาหวิวเลย เพียงความรู้เดียวเมื่อวานนี้ทำให้ฉัน มั่นใจ สุขใจ หายกังวลหายทุกข์ เพียงความรู้เดียวทำให้มีความรู้สึกว่าทำไมเราไม่เข้าใจเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว เพียงความรู้เดียวทำให้มีความรู้สึกว่านับจากนี้เราจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานใดๆอีกแล้ว เพียงความรู้เดียวทำให้มีความรู้สึกว่าอ๋อ เคยไหม เวลาเราไม่เข้าใจอะไรนานๆแล้วพอเข้าใจแล้วมันอัลลอฮ์ เขาเรียกถึงบางอ้อ <laughs> ถึงบางอ้อไม่ใช่บางบัวทองนะ อัลลอฮ์ทรงมีพระนามมากมายจริงๆมากกว่า99พระนามพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยเอามาจากไหน หนึ่งเลยก็คือเอามาจากที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เรามีโอกาสได้อ่าน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมากมายโองการที่ฮะดีมาลิกีอ่านบ่อยๆนะครับที่มะรูมอายอชอบอ่านบ่อยๆก็จะมีหลายพระนามอยู่ในนั้นวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลัลยาวไป แล้วก็เอามาจากไหนครับนอกเหนือจะเอามาจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเอามาจาก คุณลักษณะของพระองค์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน ยกตัวอย่างเช่นอินนัลลอฮะซามีอุน อาลีม เนี่ยเป็นคุณลักษณะ อัลกุรอานอัลลอฮ์กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงได้ยินและทรงรอบรู้ เอามาจากคุณลักษณะอย่างนี้แหละเอามาเป็นพระนามของพระองค์ อัสมาอุลฮุสนาบรรดาพระนามอัลฮุสนาอันไพจิตไพจิตก็คืออันไพเราะอันงดงามอันสวยงาม เอามาจากคุณลักษณะที่อัลลอฮ์กล่าวว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงมีพระนามอัสซามี มีนะครับพระนาม มีพระนาม อัลอาลีม ผู้ทรงรอบรู้ทีนี้วันนี้จะโฟกัสอันเดียวความรู้เดียวที่เปิดเผยไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ในพระนามที่เกี่ยวข้องกับการให้ เวลาจะขออะไรเนี่ยมีพระนามที่เกี่ยวข้องกับการให้อยู่ ไม่บอกจำนวน มีพระนามที่เกี่ยวข้องกับการให้ยกตัวอย่างเช่นอัลรอซาก เวลาตั้งชื่อก็เป็นอับดุลรอซาก อัลวะฮับ เวลาตั้งชื่อก็เป็นอับดุลวะฮับ เอาแค่สองพระนามนี้ก่อน เวลาเราขอริสกีอัลลอฮุมมารซุกนาโอ้เราได้โปรดประทานริสกีแก่พวกเรา อิลมันนาฟิอันความรู้ที่ยังประโยชน์วะฮะลาลันตอยยิบัน ริสกีที่มันฮาลาลแล้วก็ดีด้วย วะริสกอนวาซีอันแล้วก็ปัจจัยยังชีพในเรื่องอื่นๆที่กว้างขวางวาซีอัน เวลาเราขอเนี่ยอยากได้แน่ๆมันต้องเอ่ยพระนามให้ถูก ถ้าขอริสกีก็ต้องไปยก พระนามที่เกี่ยวข้องกับริสกี เหตุที่เรายังไม่ได้และเหตุที่พอเราขอและเราเกิดความทุกข์ที่เราไม่ได้ก็เพราะ ตรงนี้นะครับความรู้นี้เลย ช่างกับ40ปีเนี่ยอันนี้เยอะกว่า เพราะ เราอยู่คิดว่าอัลลอฮ์คือผู้ให้อย่างเดียว ท่านฟังให้ดีนะครับ เราคิดว่าอัลลอฮ์คือผู้ให้ เราเลยเอามาเทียบกับตัวเอง ตอนนี้ผมมีอะไรบ้างมีเสื้อมีนาฬิกามีปากกามีผ้าสรงมีเสื้อกุรง ผมเป็นเจ้าของมัน ถ้าใครมาขอผมมีสิทธิ์เลือกที่จะให้หรือไม่ให้ถูกไหมครับถูกนะ เราเลยคิดว่า ขอไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็คงเหมือนกูนี่แหละ ถ้าพระองค์อยากให้พระองค์ก็ให้ หรือพระองค์ไม่ปลื้มในตัวเราพระองค์ก็คงไม่ให้ เราคิดอย่างนั้นไหมครับ ถ้าเราดีเดี๋ยวเราคงให้ หรือบางทีเราก็คิดแอบคิดว่า ขนาดดีกูทำขนาดนี้แล้วตัวท่านยังไม่ให้กูเลย อัลลอฮ์คงไม่รักกูแล้วมั้งแอบคิดเล็กๆเราลืมไปว่า อัลลอฮ์ไม่ได้ให้อย่างเดียว แต่อัลลอฮ์คือผู้สร้างสิ่งที่เราต้องการอยากจะได้ด้วย เอาใหม่ เซเว่น นี่นึกเซเว่น เซเว่นนี่มีของขายมากมายถูกไหมครับ เคยไหมเข้าไปเซเว่นแล้วของที่เราจะเอาเนี่ยมันหมดเคยเปล่า เคยนะมันหมดเอาหมดเซ็งเลยณเบื้องอัลลอฮ์ มันดีกว่าเซเว่นหลายหมื่นหลายร้อยหลายล้านเท่านัก มันไม่มีหมดนั่นหนึ่ง นี่นะครับมันไม่มีหมดนั่นหนึ่ง และอันที่สองที่มันดีไปกว่านั้นก็คือเซเว่นนี่ตัวเซเว่นนะไม่พูดถึงบริษัท CP นะครับ ตัวเซเว่นนะที่ตั้งอยู่นะอย่างข้างหน้าถนนเราเนี่ย มันมีหน้าที่ขายอย่างเดียวในสิ่งที่มันมี แต่เมื่อขายหมดก็จบกัน แต่ณเบื้องอัลลอฮ์นี่ เราต้องการอะไรในฐานะลูกค้าพระองค์เป็นผู้ผลิตด้วยตัวพระองค์เอง ให้ผู้ผลิตเพราะผู้บริโภคไม่มีหมด อัลลอฮ์คือผู้ทรงผลิตสิ่งที่เราต้องการนี่ฟาติมาเวลาขอ ถ้าเป็นริสกีเนี่ยขออยากได้อะไร เช่น เนี่ยดูดิพอจะมีข่าวดีแล้วก็นึกอะไรไม่ออกละมึนไปหมดละมึนละ มึน บางทีขออะไรครับ ริสกีจะขออะไรดี อะ เงินทองอ่ะชัดเจน มีอย่างอื่นไหมริสกี สุขภาพ เยี่ยมเงินทองและสุขภาพริสกีแบ่งออกเป็นสองไปเลยนะ ริสกีที่หนึ่งจับต้องได้ โอ้อัลลอฮ์อยากได้ไว้บอร์ดจังเลยไว้บอร์ดที่มันแบบว่า เวลาเขียนแล้วเปลี่ยนสีได้ ไว้บอร์ดที่มันแบบว่าเวลาเขียนแล้วกดลบแล้วมันพรึบหายไปหมดเลย ไว้บอร์ดที่เวลามีรูปอะไรแล้วก็เอาจากโทรศัพท์แล้วปุ๊บปุ๊บมันขึ้นเลยอย่างเนี้ย ขอนี่จับต้องได้ เขาเรียกว่าเป็นริสกีแบบที่สามารถที่จะหยิบจับได้เอามาครอบครองได้ ยกตัวอย่างเช่นเงินทอง ริสกีเมื่อกี้นี้ ริสกีที่จับต้องไม่ได้มีทั้งนามธรรมและรูปธรรม ริสกีที่เป็นนามธรรมนี่จับต้องไม่ได้เช่นความรู้ นี่ความรู้เป็นริสกีไหมเป็นไหนตัวมันเป็นไง ตัวมันเป็นไง จับต้องไม่ได้สตังค์จับต้องได้ไหมอ๋ออันนี้ อัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นเฉพาะเจ้าของสิ่งที่เราต้องการแต่พระองค์คือพระผู้สร้างสิ่งที่เราต้องการ ความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นเวลาขอดุอาโอ้เราผู้บริโภคว่าอัลลอฮ์นี่ผู้ผลิตนี่หว่าไม่ใช่ผู้ให้อย่างเดียว ต่อไป อันนี้ลึกลงไปอีกนะครับลึกลงไปอีกนี่แหละอีกครึ่งหนึ่งที่ฉันรับรู้เมื่อวานนี้และยังไงวันนี้ก็ต้องมาบอกนั่นก็คือ ไม่ได้อย่างอื่นมาคั่นไม่ได้เลยประโยคนี้เพราะว่านิดเดียวก็ไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้าง เหตุแห่งความสุขในการใช้ริสกีนั้น เอาใหม่นะเฮ้ย40 ปีความรู้ฉันเนี่ยสู้ความรู้นี้ไม่ได้เลย อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้าง ความสุขความอร่อยความบันเทิงความเริงรม ใช่ไหมเราเป็นผู้สร้างใช่ไหม สร้างไว้ในไหนเอาไว้ในริสกีที่พระองค์จะประทานมาให้เรานั่นเอง นึกภาพดูนี้ ถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้างความสุขเอาไว้ให้ในการบริโภคริสกี อย่างตอนนี้สิ่งที่อยากกินไม่มีอย่างอื่นเลย กาแฟ ถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้างความสุขในการดื่มกาแฟหลังซุโบฮ์เอาไว้นะ จะมีกาแฟรสเลิศแค่ไหนก็ตามวางอยู่เราก็จะไม่รู้สึกสักอะไรเลย แต่เนี่ยอัลลอฮ์ทรงสร้างความสุขเอาไว้เฮ้ยกาแฟนี่มัน สดชื่นนะเว้ย กินแล้วมัน อัลลอฮ์ทรงสร้างความอร่อยอร่อยเอาไว้ในใบจากมวนแรกใช่ไหม มวนที่สองแม่งอร่อยสู้มวนแรกไม่ได้นะ ลองดูสิ ถ้าอัลลอฮ์ทรงดึงเอาความสุขในการบริโภคริสกีนั้นออกไปจากเรา เราจะไม่วิงวอนขออะไรอีกเลยจากพระองค์ อันนี้จับต้องได้ ถ้าอัลลอฮ์ทรงเอาความสุขที่พระองค์ทรงสร้างไม่ได้ตัวริสกีนะนี่ตัวความสุข มีความสุขมากมายกับริสกีมากมายที่เรารู้สึกแตกต่างกันต่างกันต่างวาระยกตัวอย่างเช่น ทุเรียน แหมพูดชอบกินนะผมนี่เป็นคนชอบคนหนึ่งลูกๆย้อมไม่มีใครกินมีเรากินอยู่คนเดียว ก็โชคดีก็เลยไปได้ คนที่ทำสวนทุเรียนก็โอเคก็เหมาะสม คู่ชกเหมาะสมดี อยู่ ในรุ่นเดียวกัน ประเด็นก็คือ ทุเรียนนี่ถ้าอยู่ที่บ้านนะโอ้โหแม่งเป็นอาหารที่ผมไม่พลาดเลยต้องล่อก่อนละกินข้าวสักเม็ดสองเม็ดก่อนละ แต่ถ้าเอามาตั้งตรงนี้อินชาอัลลอฮ์นะ3 ลูกไม่มีความรู้สึกอยากเลย ไม่ใช่เวลา อ้าวเฮ้ย ก็ริสกีเนี่ยอัลลอฮ์ให้มานี่ล่ะ คืออะไรมึงชอบอะไรทุเรียนไงก็ไม่กินละตอนนี้ไม่ใช่เวลา เป็นเพราะความสุขเหตุแห่งความสุขในตัวทุเรียนนั้นมันต้องไปเกี่ยวเนื่องกับต้องน่าจะเป็นเสื้อยืดไว้ใส่กินทุเรียนมันอร่อยหน่อย น่าจะต้องไป นี่ตามฉันทันไหม ดังนั้นวันนี้ เราวิงวอนขอนั่นคือตัวริสกีขอกับใครขอพระผู้สร้างตัวริสกีไม่ต้องกลัวหมด และที่สำคัญก็คือเราลืมอะไรไป เราลืมขอต่ออัลลอฮ์ เราลืมขอต่อพระองค์ให้เราเนี่ยมีความสุขสักทีกับสิ่งที่พระองค์ให้มาก่อนหน้านี้แล้ว เราลืม เนี่ยตู้เย็นที่บ้านน่ะ ถามจริงอะทุกท่านเลยเปิดมาเนี่ย ไม่ต้องมีอย่างอื่นแล้วนอกเหนือจากของในตู้เย็นนะกินอิ่มยัง นั่นนะพระองค์ให้มา แต่เรากลับ กับข้าวเต็มสำรับมีอะไรกินมั่งไอ้ ขวาน นี่เรา เปิดตู้เสื้อผ้า ไม่มีเสื้อใส่เลยโอ้โห ไม้แขวนถ้าไม่มีมึงบอกไม่มีเสื้อใส่ เพราะเราไม่เข้าใจคำว่าริสกีกันอย่างถ่องแท้ ริสกีถ้าเป็นอาหารคือกินเข้าไปแล้วไม่อ้วก ริสกีถ้าเป็นเสื้อผ้าก็คือใส่มันจนกระทั่งมันผุมันพังมันใส่ไม่ได้แล้ว ดังนั้นนี้ ตะละกงที่นี้ใส่อยู่เป็นริสกีไหมครับเป็น ฉันอยากจะบอกว่าตะละกงที่ใส่อยู่นี้ มันคือริสกีของแต่ละวัน ไม่ใช่ว่าก็มันตัวเก่าอ่ะ ถามว่าตัวเก่านะท่านได้ใส่มันในวันต่อไปไหมล่ะ ได้ไหมได้ นั่นแหละมันคือริสกีเสื้อผ้าของท่าน ปิดฉากริสกีการกินก็ต่อเมื่อขับถ่ายมันออกมานั่นแหละหมดแล้วหน้าที่เขา ไปอยู่กับชักโครกแทนแล้ว แต่ถ้ายังอยู่ในตัวเราฟังฉันให้ดีนะ อยู่ในตัวเราหมายกินของดีมาเต็มท้องเลย แต่มื้อต่อไปกูคงได้กินไข่ดาวเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อน เนี่ย เนรคุณ ตราบใดก็ตามที่ร่างกายมันยังคงดูดซับซึมซับเอาประโยชน์จากสิ่งที่ท่านกินเข้าไป ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงกี่วันก็ตามนั่นคือริสกีของท่านในแต่ละวัน ขอบคุณกันหรือยังอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ไม่ใช่ไม่มีหรอก แต่ไม่สุขในสิ่งที่มีต่างหากเล่า วันนี้ ย้อนกลับไปมองข้างหลังเราสิ่งที่เราต้องการอยากได้อยากมี ที่สุดแล้วไม่ต้องกลัวจะไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์คือผู้สร้างสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดเพราะอัลลอฮ์เป็นโรงงานผลิต แต่อันหนึ่งที่ลืมขอก็คือโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้ข้าพเจ้ามีความสุขและยินดีกับสิ่งที่มีอยู่แล้วด้วยเถิด มีความสุขและยินดีพึงพอใจกับสิ่งที่ฉันมีแล้วด้วยเถิด ท่านที่เคารพครับ สุดท้ายตรงนี้ ที่ต้องการจะบอกกับท่านฉันคุ้มค่ามากๆเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ฉันไปเปิด กล่องที่เก็บเสื้อเก่าๆ เสื้อเก่าๆของใครของตัวเองนี่แหละ แล้วก็คุยกับมัน เหมือนคนบ้า กูใส่มึงไปทีเดียวเองนะ เพราะกูไม่ชอบมึงอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ เสียใจไหม ถ้าเราเป็นเสื้อตัวนั้น แต่เงยกูสาถูกสร้างมาเพื่อเป็นริสกีให้มึงมึงใช้กูทีเดียว ไอ้สันขวานแล้วใช้ออกไปเที่ยวอีกต่างหากไม่เคยใช้กูละหมาดเลย แล้วไม่เคยขอบคุณเลยเพราะได้มาแล้วไม่ชอบไง ย้อนกลับไปและสุดท้ายตรงนี้ก็คือ อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างความสุขเหตุแห่งความสุขเหตุที่เราจะมีความสุขกับสิ่งนั้นๆเหตุนะ อย่างเช่น เรามีความสุขเวลาได้กินไข่เจียวร้อนๆมีความสุขกับการได้กินมันแต่นั่นแหละไข่เจียวเดิมนี่แหละบางทีแม่งไม่สุขอีก เราจึงต้องการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ว่านับจากนี้โอ้อัลลอฮ์ เหตุแห่งความสุขทั้งหมดเนี่ย ได้โปรดเอามันไปใส่ไว้ในสิ่งที่ฉันมีอยู่แล้วได้ไหม ที่มีอยู่แล้วอ่ะ นี่มีไหมผ้าคลุมหัวผืนที่แบบ ใช้แม่งไปทีสองทีเองอ่ะแล้วไม่ใช้มีป่ะ ทำไมอ่ะเพราะเราไม่สุขกับมันแล้วไง แต่มันคือริสกีของเราแต่เราปฏิเสธมันกูไม่สุขกับมึงแล้ว นี่มีเปล่าที่ซื้อมาแล้วอ่ะมีดิมีทุกคนแหละ ฉันก็มีเยอะแยะไปอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ได้โปรด ประทานเหตุแห่งความสุขให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ โอ้โหเมื่อคืนมีความสุขมากเลยไอ้กูของเยอะนี่หว่า ความรู้สึกอ่ะเฮ้ยแม่งเยอะอ่ะแม่งก็ตั้งกูรงตัวนี้ไม่ใส่เสยมั้งความรู้สึกแม่งหาผ้าใส่ยากแค่ไหนคือความรู้สึกอ่ะ มันคุมโทนยากความรู้สึกกูรงขาวดีกว่าคุมโทนง่ายผ้าพื้นไหนก็ได้แต่พอหยิบมันมา ตัดมาตั้งตัวแล้วตั้งพันกว่า ผ้าอิตาลีต่างหากตอนจะเอามาเนี่ยโอ้โหไขว่คว้าน่าดู อยากได้เหลือเกิน กระดุมชุดนี้อีกโอ้โหอยากจะได้มันเหลือเกิน หลบเมียสารพัดพัสดุส่งมาก็ต้องรีบไปรอแต่พอได้มาแล้วก็ เฉยๆไม่ใช่ขี้เกียจ ขี้เกียจอะไรรู้ไหมอ่ะเอาสารภาพไปหมดเลย ขี้เกียจตรงที่ เขาเรียกอะไรครับไอเนี่ยเชือกที่อยู่ข้างในเนี่ย ไอเนี่ย ผู้รับชมในทางบ้านช่วยบอกนะเขาเรียกอะไรไอเนี่ย เชือกตรงนี้ครับที่ร้อยกระดุมเนี่ย มันมีชื่อมันนะมันมีชื่อมัน ไม่หยิบมันมาใช้เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ชอบเชือก โอ้โหมึงนี่เรื่องเยอะขนาดนักนะไอ้ฟิตนะ มึงก็เปลี่ยนเชือกดิ แล้วมันนึกอีกกูไม่ชอบเชือก แล้วใครเขาเห็นว่าเชือกข้างในเนี่ย นี่เห็นว่าเชือกข้างในเมื่อกี้เนี่ย มึงเยอะมึงอะเยอะ เราอะเยอะ มีอยู่แล้วหาเหตุแห่งความสุขฉันจึงวิงวอนขอดุอาขอยกมือขอดุอาด้วยกันขอแม่งเป็นภาษาไทยนี่แหละ พูดตามฉัน โอ้อัลลอฮ์ ได้โปรด ประทาน เหตุแห่งความสุข ให้กับ ทุกสิ่ง ที่ข้าพเจ้ามีอยู่แล้วด้วยเถิด โอ้อัลลอฮ์ ได้โปรด ประทานเหตุแห่งความสุข ให้กับ สิ่งที่ข้าพเจ้ามีอยู่แล้วด้วยเถิด โอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดประทานเหตุแห่งความสุข ให้กับสิ่งที่ข้าพเจ้ามีอยู่แล้วด้วยเถิด อามีนยาร็อบบัลอาลามีน กับพระนามอัลลอฮ์อัลรอซาก ผลิตด้วยให้ด้วยอัลวะฮับ วะฮับนี่เวลาพูดถึงการขอให้พูดรอซักวะฮับพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวผมจะไปเรียบเรียงดูอามาและนำมาบอกต่อและยังมีอีกบางพระนามนะครับอุบไว้ก่อน ตรงไหนวะฮับแปลว่า ให้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอให้นะไม่ใช่รับนะให้เท่าไหร่ก็ไม่หมดให้เท่าไหร่ก็ไม่พอให้โดยไม่หวังอะไรให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่มีในมนุษย์ครับวะฮับ วะฮับไม่มีในมนุษย์เป็นสิฟัตที่ไม่มีในมนุษย์เป็นคุณลักษณะที่ไม่มีในมนุษย์ เราให้กับลูกเราหวังสิ่งตอบแทนไหม เอ้ยเอาไหมขอติดกระดุมแป๊บหนึ่ง ให้ภรรยาให้ลูกให้สามี ข้ออ้างเราก็คือโอ้คนเป็นแม่รักลูกไม่ได้ต้องการอะไรจากลูกหรอกโกหก เป็นโต๊ะไม่ได้ต้องการอะไรจากพวกมึงเลยที่ให้ทุกอย่างเนี่ยกูอยากให้มึงเป็นคนดีเท่านั้นแหละเนี่ยต้องการยัง แปลได้ความว่าให้มึงกูไม่ได้ต้องการอะไรจากมึงเลยนะไม่ต้องการมึงมาเลี้ยงกูเลยนะกูขอให้มึงเป็นคนดีตกลงโต๊ะต้องการยังต้องการอะไร ก็แล้วไหนบอกไม่ต้องการนะ อัลลอฮ์ต่างหากอัลวะฮาบ ให้แบบไม่ต้องการถ้าอัลลอฮ์ต้องการนะไอ้พวกเวรตะไลต่างๆนี่ไม่มีอะไรที่กินหรอก พวกหนักโลกหนักแผ่นดินเยอะแยะไปโอ้โหแม่งกินดีต่างหาก แต่นี่วะฮาบ ให้แบบมึงจะเอาไงก็เอามึงจะทรยศทรพีกูก็ให้ คิดให้ได้อย่างนี้แล้วท่านจะยังไงกูก็ได้ มั่นใจเพราะขนาดไอ้พวกนี้แม่งยังได้เลย เรามีเวลาแค่นี้ เอาไว้แค่นั้นนะครับดีใจกับสิ่งที่มีกลับไปบ้านไปดูของที่แบบไม่เอาแล้วแล้วก็ มึงนี่กูขอโทษนะกูไม่เคยดีใจหรือดีใจกับมึงไปทีเดียวเองนะครับไม่ดีใจแล้วก็แบ่งปันความดีใจนั้นให้กับคนอื่นซะ มันจะเป็นเก่าของเราแต่ใหม่ของอีกคนหนึ่งมันจะเป็นริสกีให้กับอีกคนหนึ่งเมื่อเราไม่ต้องการมันแล้ววัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตุกลานวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์